ใครเห็นใครสิว่าเอาได้กระยาเพราะว่าเสื้ออันนี้เขาเคยถ่ายลงเฟซอยู่
มันบ่เป็นหยังบ่
เขาเคยถ่ายลงเฟซอยู่เขาคิดได้มา
เฮาสิมาสระหัวด้วยแชมพูพรผ้า ออร์แกนิกเนาะพี่น้อง
เฮ้ย
แชมพูพรผ้าออร์แกนิก
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย มีเสื้อหน่อยจะแขนยังเป็นแบบนี้ สาวบอกคนคนเคยเห็น ยามันกระโดดนะ
อัน
เออ
เด็กน้อยก็ซาได้ผู้ใหญ่ก็ซาได้อันนี้ เป็น ยาบำรุงผมพี่น้องแล้วก็ผมบ่หล่นผมบ่ร่วงแล้วก็ผมบ่งอกเนาะพี่น้องเนาะ
เอามาใส่อีก พอ
ผมบ่งอกผมบ่หล่นผมบ่ร่วง
ยังสิเกิด
แล้วก็ ผมยาวไว้เนาะ
เห็ดอีผมดำผมยาวไว้ผมบอกงอก
ผมยาวไว้หอมพี่น้องหอมกลิ่นมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ
หอม กินมะกรูด
นี่แชมพูพรผ้าสกัดจากหลายอย่างธรรมชาติเนาะพี่น้อง
แห้ง
นี่แล้วก็ผมมอนอีก
ผมหมอนอีกผมบอก ผมบหลวงผมบหลนอีก
แม่น นี่สะเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สะเลย นี่ตะปวกก็เป็นแหง ใช่ปะ ไปเบิกดู
บ่าวแม็กกับสาวพรใส่คู่มือเด้อพี่น้องแชมพู นี่ปะไว้มันกับบจุ่มปะ เดี๋ยวสระผมมือเลยพี่น้อง
แชมพูพรผ้า สกัดมาจาก ขี้หูดนะจ๊ะ ธรรมศาสตร์หลายๆอย่างเนาะจะมีเห็ดกลิ้นเจอ แล้วก็ หวานหางจระเข้
มอนครับอีพี่น้อง
แล้วก็จะมีดอกอัญชันจะมีขี้หูดเนาะ สาวพรกับสิไปอาบไปไล่ออกแล้วเนาะไปไล่หัวก่อน
ใส่มอนนี้พี่น้องบ่าวแม็กใส่คู่มือเลยพี่น้อง
สองชั่วโมง
บ่
สองชั่วโมง
ควรอาบน้ำใหม่เนาะ ที่ลอยไปบ่อเลิก ใส่ดีใส่งามพี่น้องใส่ดีใส่คักพี่น้องผมบ่งอกผมบ่หล่นผมบ่ร่วง ก็อย่าลืมมาใส่กันหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ นี่ สนับสนุนโดยด้วยแชมพูพรผ้าพี่น้อง ออร์แกนิกเด้อพี่น้องเด้อ
안녕 안녕하세요 안녕하세요 오빠 안녕하세요 김치 아리가토 사요나라 감사합니다 오빠 오빠
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้
หมดบัตรหนึ่ง
อืม
เอาดูดูรถ
บ้าตัวอย่าง
เอาแล้วนะใครจะไปงอมดอก
อืมตัวอย่าง
เห็นไหมผมกดผมกด